ถ้าย้อนอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเข้าใจว่า Apple จะเปิดตัว iPhone ในช่วงปลายปีเสมอ ปลายปีที่ว่าเนี่ยคือเดือนกันยายน แต่มันก็จะมีบางปีนะที่เริ่มมี iPhone เปิดตัวต้นปีด้วย แล้วก็จะเป็นต้นปีปลายปีสลับบ้าง บางปีก็มีบางปีก็ไม่มี เรามาคุยกันคลิปนี้ครับว่าทำไม Apple ถึงจะต้องเปิดตัว iPhone ต้นปีบ้าง แล้วก็ปลายปีบ้างสลับกันอย่างนี้เรื่อยมานะ เดิมทีแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปนานๆแล้วตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาแล้ว Apple เปิดตัว iPhone เป็นกันยายนนะเพราะว่าปลายปีเป็นช่วงที่ Apple จะหาตังค์ได้เยอะ ข้อแรกมันเป็นช่วงที่ Apple ปล่อยอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ที่เปิดตัวในเดือนมิถุนายน คนจะได้อัปเดตในช่วงนั้น ช่วงที่ 2 มันจะมีกิจกรรมโปรโมชั่นช่วงวันหยุดปลายปีนะอย่างเช่นช่วง Black Friday คริสต์มาสวันหยุดปีใหม่ ก็สามารถเอา iPhone เนี่ยมาจัดโปรโมชั่นขายได้ณตอนนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นในปีบางปีเนี่ย Apple เปิดตัวช้าอย่างเงี้ยตอนที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอน iPhone 8 แล้วก็ iPhone 10 เปิดตัวช้าขายช้าทำให้ Apple เนี่ยรายได้ไม่เยอะมากในช่วงนั้น ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีการปรับปรุงกลยุทธ์หลาย ๆ อย่างนะครับให้มันดีขึ้น ทีนี้กลับมาพูดถึงเรื่อง iPhone ต้นปีครับถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักปี 2016 เนี่ยมันเป็นปีแรก ๆ เลยที่ Apple เปิดตัว iPhone ต้นปีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะเป็นตัว iPhone SE รุ่นแรกเปิดตัวเดือนมีนาคมปี 2016 เอา body ของ 5S มาปรับชิปใหม่นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย Apple ก็ใช้แนวทางเดียวกันนะ ตอนปี 2020 ก็เปิดตัว iPhone SE รุ่นที่ 2 ที่ใช้ดีไซน์เหมือนกับ iPhone 8 แล้วก็ตอนปี 2022 ก็เปิดตัว iPhone SE 3ครับใช้ดีไซน์เหมือน iPhone 8 เช่นกัน ก็ใช้วิธีนี้มาครับ ต้นปีคนก็จะเข้าใจว่าจะเป็นต้นปีของ iPhone SE เนี่ยจะเป็น iPhone รุ่นที่ใช้ body เก่า แล้วก็มาใส่สเปคใหม่เปิดตัวตอนนั้นต้นปีอีกแบบหนึ่งที่คนรู้จักแล้วก็จำกันได้ก็คือต้นปีของสีพิเศษ ก่อนที่จะมาเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆที่เราเห็นกันเนี่ย Apple เคยใช้วิธีการเปิดตัวสีพิเศษนะ อย่างปี 2017 เนี่ยมันเป็นปีแรกที่ Apple เปิดตัว iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus สีแดง Product Red ขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าจะทำการกุศลนี่แหละ เลยเปิดตัวสีแดงพิเศษ และในปี 2018 ปีต่อมาก็เปิดตัว iPhone 8 แล้วก็ iPhone 8 Plus สีแดงรุ่นพิเศษเช่นกันก็ได้รับความนิยมเหมือนกันแหละ เพราะว่าสีแดงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน line up ที่เปิดในช่วงปลายปีนะครับ แล้วมันก็มีบางปีนะที่ Apple เปิดตัวสีพิเศษเช่นกัน ที่เราเห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็คือปี 2021 ที่ Apple เปิดตัว iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 mini สีม่วง ตอนนั้นเนี่ยสร้างกระแสตื่นเต้นมาก ผมจำวันงานอีเวนต์ได้เลยว่า เอ้ย อยู่ดีๆทำไมมา และในปีต่อมาเนี่ย ปี 2022 Apple ก็เปิดตัวสีพิเศษอีกนะครับ จะเป็นiPhone 13 สีเขียว แล้วก็ iPhone 13 Pro สีเขียว Alpine Green ก็เปิดตัวแบบนี้ แล้วปี 2023 ก็เปิดตัว iPhone 14 14 Plus สีเหลือง และในปี 2024 เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มี iPhone สีพิเศษเปิดตัวออกมา มันก็หายไปจาก Circle เลยนะ แล้วiPhone ต้นปีเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งครับ ตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone 16e ตอนต้นปี 2025 นะครับ ตอนนั้นเนี่ย Apple ยกเลิกนะครับการเปิดตัว iPhone SE ไปแล้ว แล้วก็ iPhone สีพิเศษไม่มีนะครับ เปิดตัว iPhone 16e ถือว่าเป็น line up ใหม่เลย หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นญาติคนสนิทของตัว iPhone SE เพราะว่าเป็นการใช้ body เก่าแล้วก็อัปเกรดสเปคใหม่ อันนี้เป็นการ recap timeline แบบสั้นๆนะให้คนเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Apple เปิดตัว iPhone ต้นปีจริงๆนะครับ อันนี้ไม่นับช่วงปลายปีนะ ปลายปีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Apple เปิดตัว iPhone ปลายปีทุกปี แล้วทำไม Apple จะต้องเปิดตัว iPhone ต้นปีด้วย ผมไปหาข้อมูลแล้วก็สรุปมาสัก 2-3 เหตุผลนะให้เล่าให้ฟัง ข้อแรกเนี่ยก็คือเพื่อปิดช่องว่างราคานะครับระหว่างกลุ่มที่อยากได้ iPhone รุ่นใหม่ แต่ไม่อยากจ่ายแพงนะ ตัวอย่างเช่น iPhone SE หรือว่า iPhone 16e เนี่ยชัดที่สุดละก็คือเป็นรุ่นที่ยังใช้ดีไซน์ body เดิม แต่ว่ามาอัปเกรดสเปคให้มันทันสมัยขึ้น แล้วก็ขายในราคาที่มันย่อมเยาเข้าถึงง่ายขึ้นกว่ารุ่นปลายปีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย Apple จะเสียลูกค้ากลุ่มนี้ไปลำพังiPhone ตัวเริ่มต้นในช่วงปลายปีเนี่ยมันชื่อตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ราคามันก็แพงมาก การที่เปิดตัว iPhone SE หรือ iPhone 16e ออกมาเนี่ยก็จะช่วยนะครับให้คนที่แบบว่าอยากได้ iPhone เครื่องใหม่ แต่งบไม่สูงรวมถึงคนที่ใช้Android อยากย้ายมาใช้ iPhone ก็เข้าถึงง่ายเช่นกัน อันนี้ข้อแรกที่ Apple ต้องการนะครับเปิดตัว iPhone รุ่นปลายปีก็คือปิดช่องว่างราคา ดึงลูกค้ากลุ่มที่มีกำลังจ่ายไม่สูงมากนะ ข้อที่2เนี่ยเป็นการกระตุ้นยอดขายครับในช่วงของครึ่งปีแรกแล้วก็สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องถ้าสมมติว่า Apple เปิดตัว iPhone เฉพาะรุ่นปลายปีตลอดเนี่ยกว่าที่มันจะทำตลาดได้เนี่ยผมคิดว่า Apple จะได้ยอดคนซื้อในช่วงของแรกของการขาย Apple เปิดตัว iPhone เดือนกันยายนแล้วก็อาจจะขายในช่วงกันยายนตุลาคมนี่แหละ แล้วก็มันจะขายดีช่วงนั้นแหละครับจนถึงธันวาคมมกราคมจะขายดีมากๆ แล้วหลังจากกุมภาพันธ์ต้นไปเนี่ยจะเริ่มซาแล้วเพราะว่าคนเริ่มได้ของกันเยอะแล้ว พอมาเริ่มซาปั๊บเนี่ยก็ต้องมีการกระตุ้นยอดขายนะครับหลังจากนั้นจนกว่าจะถึง iPhone รุ่นใหม่เปิดตัว ก็อาจจะใช้ 2 วิธีนะอย่างเช่นการเปิดสีพิเศษรวมถึง iPhone SE ด้วย ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ย Apple อาจจะต้อง co กับตัว Operator หรือว่าตัวแทนจำหน่ายในการจัดโปรโมชั่นเอาของมาลดราคาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัว iPhone รุ่นปลายปีนะครับมา refresh เป็นสีใหม่ แล้วก็จัดโปรลดราคาด้วยก็จะสามารถทำตลาดนั้นได้พูดง่ายๆก็คือต้นปีเนี่ยมีของใหม่ ส่วนปลายปีเนี่ยมีของใหญ่ให้รอซื้อนะครับทำให้ Apple เนี่ยได้รายได้จาก iPhone เนี่ยตลอดทั้งปี เหตุผลที่3เนี่ยสีพิเศษเหมือนที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้มันเป็นเครื่องมือการตลาดชั้นดีเลยนะลองนึกภาพก็ได้ครับถ้าเราใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่อย่างเช่นสมมตินะผมใช้ iPhone 13 อยู่อย่างเงี้ยแล้วในช่วงกลางปีอยู่ดี Apple เปิดตัว iPhone 14 สีใหม่มาเฉยอย่างเงี้ยคนที่ใช้ตัว iPhone 13 นี่ก็เอ้ยอย่างน้อยก็ได้สีใหม่วะอย่างเงี้ยก็อาจจะถอยสีใหม่ก็ได้ ทำให้อะไรครับถ้าเราเห็นสีใหม่อาจจะทำให้คนที่ลังเลอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอย่างน้อยก็ได้สีใหม่วะข้อที่2ก็คือมองว่าสีเดิมมันอาจจะไม่โดนนะมันอาจจะไม่สีที่เรารอคอยพอสีใหม่ออกมามันโดนเราก็จัดได้นะครับแล้วก็สื่อเนี่ยอย่างเช่นเพจ iMoD รวมถึงเพจทั้งหลายเนี่ยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็จะสามารถเอาสีใหม่เนี่ยมาเล่นเป็นเครื่องมือทางการตลาดได้ด้วยอันนี้น่าสนใจนะตัวอย่างเช่นตัว iPhone 14 แล้วก็ 14 Plus สีเหลืองเนี่ยมันสามารถกระตุ้นยอดขายนะครับของ 14 14 Plus ได้ดีเพราะว่าตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone 14 Series ออกมาอย่างเงี้ย 14 Pro 14 Pro Max เนี่ยมันน่าซื้อกว่า 14 14 Plus มากๆแต่การที่เปิดตัวสีเหลือง Banana ออกมาอย่างเงี้ยโอ้โหสามารถกระตุ้นยอดขายแล้วก็ทำการตลาดได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Apple อันนี้คือความสำคัญของสีใหม่นะเหตุผลที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการสต็อกนะอันนี้เป็นเรื่องของภายในของ Apple ละแล้วก็การจัดโปรโมชั่นเอาง่ายๆถ้า Apple เปิดขาย iPhone สักรุ่นหนึ่งเนี่ยอาจจะขายไปสักแบบ 2-3 เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มรู้แล้วครับว่า ซีรีส์ไหนขายดีนะถ้ามี 4 รุ่นอย่างเช่นตัวธรรมดาตัว Plus ตัว Pro Pro Max พอขายไปสักแป๊บอาจจะรู้แล้วว่ารุ่นไหนได้รับความนิยมรุ่นไหนเนี่ยคนไม่ค่อยซื้อและสินค้าอยู่ในสต็อกเยอะเขาก็จะต้องเอาแบบพวกนี้แหละครับออกสีใหม่มาออกรุ่นย่อยมาแล้วก็จัดโปรโมชั่นเพื่อระบายสต็อกให้คนได้เป็นเจ้าของง่ายขึ้นก็เหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับที่ Apple ใช้แล้วข้อที่ 5 อันนี้ผมว่าอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญที่เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วแหละก็คือบอกว่าต้นปีเนี่ยจะเป็นรุ่นที่คุ้มค่าราคาเข้าถึงง่ายส่วนปลายปีเป็นตัวท็อปนะครับเนาะคือแบบเอาง่ายๆถ้าเราสังเกตในช่วงอย่างปีนี้ที่เห็นชัดที่สุดอย่างเช่นตัว iPhone 16 Series Apple เปิดตัว iPhone 16 Series นะครับในช่วงกันยายนปี 2024 ปีที่แล้วนะก็จะมีตัว iPhone 16 16 Plus 16 Pro 16 Pro Max อันนี้เปิดตัวเรียบร้อยพอมาต้นปีเนี่ยก็เปิดตัว iPhone 16e ออกมาเป็นราคาย่อมเยาส่วนปลายปีเนี่ยจะเป็นตัว iPhone 17 Series จะมี 17 iPhone Air 17 Pro แล้วก็ 17 Pro Max แบ่งชัดเจนเลยถ้าคุณอยากได้ของราคาถูกเนี่ยก็ต้นปีอย่าง 16e แต่ถ้าคุณอยากได้ของใหม่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นปลายปีอย่าง 17 Series รวมถึง iPhone Air อันนี้หลักการก็เป็นประมาณนี้คือมันเป็นจิตวิทยาของการซื้อของคนด้วยนะครับถ้าเราอยากได้เทคโนโลยีที่ใหม่สุดล่าสุดให้รอปลายปีของปีปีนั้นส่วนถ้าเราอยากได้ความคุ้มค่าราคาน่ารักก็คือรอซื้อนะครับในช่วงต้นปีถัดไปหรือซื้อในต้นปีที่ผ่านมาก็ได้หลักการก็เป็นประมาณนี้มันก็จะจับกลุ่มลูกค้าได้2กลุ่มเลยทั้งกลุ่มที่อยากได้ของใหม่สุดล่าสุดรวมถึงคนที่อยากได้ของคุ้มนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าได้2กลุ่มแล้วเนี่ยจะทำให้ Ecosystem ของ Apple เนี่ยมันกว้างขึ้นจริงๆนะครับคือจะกอบโกยลูกค้าที่ซื้อ iPhone ได้ค่อนข้างกว้างกว่าเดิมนะไม่ใช่แค่ปลายปีอย่างเดียว พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยจะทำให้ไทม์ไลน์ของ Apple เนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับเราเห็นได้ชัดตอนนี้แหละตอน iPhone 16e แล้วก็ iPhone 17 นี่แหละแล้วก็มีรายงานข่าวลือในปีถัดๆไปด้วยว่า Apple จะปรับไทม์ไลน์ในการเปิดตัว iPhone ใหม่นะครับอย่างเช่นในช่วงปี 2026 หรือว่าปีหน้านะครับในช่วงต้นปีเนี่ยก็อาจจะมีการเปิดตัว iPhone 17e ออกมาอาจจะเอา body ของตัว 16e อัปเกรดให้มันทันสมัยขึ้นแล้วก็ขายในช่วงต้นปี 2026 แล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีการเปิดตัว iPhone 18 Pro iPhone 18 Pro Max รวมถึง iPhone จอพับรุ่นแรกเนี่ยชื่อที่ขาดหายไปก็คือตัว iPhone 18 เฉยๆใช่ไหม iPhone 18 เฉยๆก็จะถูกโยกนะครับไปเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 ก็จะประกอบไปด้วย iPhone 18 iPhone 18e แล้วก็ iPhone Air รุ่นที่ 2 อันนี้จะเป็นตัวคุ้มค่าของต้นปีนะแต่ iPhone Air เนี่ยไม่แน่ใจนะเพราะว่าราคามันขายแพงเหลือเกินจะเรียกว่าคุ้มค่าได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่ทราบนะครับส่วนปลายปีของปี 2027 เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปนั่นแหละจะประกอบด้วย iPhone 20 Pro iPhone 20 Pro Max แล้วก็ iPhone รุ่นจอพับรุ่นที่ 2 นะครับก็จะเป็น loop แบบนี้ไปเรื่อยๆต้นปีเป็นตัวย่อมเยาคุ้มค่าปลายปีเป็นตัวท็อปเทคโนโลยีล่าสุดจะเป็นทรงประมาณนี้แล้วผู้ซื้ออย่างเราเนี่ยควรทำตัวยังไงดีควรปรับพฤติกรรมแล้วก็มุมมองในการซื้อเป็นอย่างไรก็เหมือนที่ผมพูดมาบ่อยแหละอาจจะเป็นคำซ้ำๆที่ผมพูดบ่อยในคลิปนี้นะครับก็ถ้าคนที่อยากได้ iPhone ราคาเข้าถึงง่ายนะก็รอช้อนในช่วงต้นปีนะอาจจะเป็นiPhone รุ่นราคาย่อมเยาใหม่ที่เขาเปิดตัวออกมาอาจจะเป็นตัวที่เป็นตัวปลายปีที่แล้วแล้วเอามาปรับโปรโมชั่นลดราคาก็ได้นะครับส่วนคนที่แบบสนใจนะตัวท็อปตัวล่าสุดก็รอซื้อในช่วงปลายปีแล้วกันอันนี้มันเป็นหลักการง่ายๆของการวางแผนในการซื้อ iPhone ของแต่ละปีนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีพฤติกรรมแล้วก็ความสนใจในการซื้อที่ต่างกัน แต่ผมคิดว่าการที่ Apple เขาปรับอย่างเงี้ยคือต้องการกลุ่มลูกค้าให้มันกว้างขึ้นแหละ แล้วก็หนึ่งเหตุผลสำคัญนะที่ผมไม่ได้พูด ก็อาจจะเป็นในเรื่องของคู่แข่งอย่าง Android อย่างเงี้ย Android เขามีหลายแบรนด์นะเขาเปิดสมาร์ทโฟนกันตลอดทั้งปีเลย มีทั้งต้นปี กลางปี ปลายปีตลอด Apple มีแค่ปลายปีอย่างเดียวในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นการเสริม line-up ในช่วงต้นปี ก็จะทำให้ Apple เนี่ยสามารถกอบโกยกลุ่มผู้ซื้อได้มากขึ้น อันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMoD ของเราด้วย คลิปนี้ผมเต้น iMoD ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ